อันนี้เป็นฉากในเรื่อง แดงพระโขนงนะครับ ก็ กำกับด้วย เอ็กซ์ วัชรพงษ์กับแจ็คแฟนฉันนะครับก็ อันนี้มีหน้าพี่หม่ำนะครับ อันนี้ครบแก๊งเลยครับห้าคน นำโดย แล้วก็อารมณ์นี้ก็ทำให้นึกถึงเจี๊ยบกับน้อยหน่ากันนะครับถ้าแบบว่ามีแจ็คแฟนฉันมาด้วยนะนี่ครบ ครบห้าคนเลยเนี่ยนักแสดงนะ นี่ อือ หมายเลขสามหมายเลขสี่หมายเลขห้า นะครับแล้วก็มี เรืออยู่ตรงนี้นะครับ สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้นะครับ นี่นะครับ เข้าปลายเดือนนี้นะครับ สามสิบเอ็ดมีนาคม